มาเบิ่งไกลๆเบิ่งฮัมนี่ นี่ป้าปาดมวนแห่งเลย
คักเด้
ปอ
เอาเด้อ
เอา <laughs> มือส่งต่อก็คืออาจารย์ออดร้อยสี่
เรียได้แล้วมันเพิ่งเนาะเขาจะอยู่ยามมันเนาะ
อ่า นี่นี่เขาบ่ได้เอิ่นคนหาสาวกินคำได้
งามมัน คือว่า
หาสาวกินเที่ยง
บ่หาคำฉันบ่หาคำฉันสิ
เออบ่หอดคำสับโอ้ยเนาะไปสิหอดคำเป็นบ้าบ่
บักอันนี้บ่ได้ขี้เป็ดขี้ไก่ได้มัน
คือว่าซะ
ขี้มาเลยโลด
สุดโกโก้นะจำบังไฟแซน สบายดี เพิ่งอากอย สบายดี pherng akoy เนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนู ต้มปลาซ่อนเออหรือว่าปลาคอนั่นเองเออหลังจากที่เฮาไปใช้เบ็ดมา ที่หน้าห้องกระซ่ายเนาะเฮาไปใส่เสานี่สบายดีกุ้งหน้าดึงดาว เออมื้อนี้ได้กุ้งหน้าดึงดาวตาซ้ายห้ากับกุ้งหน้าดึงดาวนี่มานเนาะเด็กหงอันนี้ไปถอดออกซะอีหยังอีหยังมันสิดีขึ้น
มานประมาณนี้เนี่ยเบิ่งอันนี้ละพ่อ
เออนี่ทุกคนมาเบิ่งปอกอ้อเจ้าน้อยร้อยสี่สบายดีเกาะ
สบายดีสบายดี
เออเจ้าซื้อหยังเกาะ
ชื่อ สุริตะ
<laughs> คิดว่าอาจารย์เอาร้อยสี่อ่ะทุกคนเฮาซิโซ่ด้วยประคอที่เฮาใส่มาได้
นี่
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 เห็นว่าทุกคน
เบิ่ง
อ่า
นี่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 มานอันนี้แหละ
อันนี้อีหยังก็มึงว่าบ่แม่นขี้ยังว่าใหม่ดู
อันนี้บ่ได้ขี้เป็ดขี้ไก่เลยนี่ฮะ
ขี้ยัง
ขี้ม้า
<laughs> เฮาสิเป็นเชฟเนาะมึงต้องบอกกูได้
อะไรเชียร์ลงคลิปบ่เนี่ย
เออ
บ่บ่ทายบ่ทาย
เป็นยัง
สองเจ็ดสองสองสองกระทายบ่
ตะบิดเฮาสิซอเก็ตก่อนเนาะเบิ่งว่าครับ
บ่บ่ว่าเลยเชียร์ลงอันนี้บ่เห็นแจ้งครับบ่ผมเนาะ
เห็นยัง มึงเด็กหงไปถอดออกซะไป
นี่
เพื่อต้มปลาคอมันสิแสบไป ต้มส้มปลาคอเนาะเมนูในหนึ่งป้าจันออดทากินบ่นี่ฮะ
ถ้าถ้าเบิ่งเลย
ป้า
แสบสิแสบบ่
เออมันก็แสบแล้วเนาะเซฟอากอยมันเสียดยังมันสิบ่แสบเฮ็ดยังก็แสบ
บ่เข้มกะเกลือเอ้ย
กุ้ง ใส่เบ็ดมานแล้วเฮ็ดยังแน่มาน
เมื่อคืนเห็นยัง บ่บ่ลงเลยบ่ลง
<laughs> เอาแหละทุกคนมานเนาะ หลังจากที่ใส่เบ็ดมานอันอื่นกับมานเนาะโดยเฉพาะสาวหน่อย
มันเด้อเขาบ่เกี่ยวว่าอีกแล้ว
<laughs> อะไรทุกคน เขาสิซอเก็ตป่าออกเนาะ เฮ็ดเป็นบ่จานอด
เฮ็ดเป็น
นี่แหละทุกคน มาไก่เบิ่งหำ เฮาโคตรเก็ตมันเนาะบ่มักเก็ตมัน
หมู่คู่มาสวนไปไสก็บ่ไป อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าไผสิเว้าจั่งใดก็ช่างข้อยบ่ได้คิดข้อยบ่ได้สนเพิ่นสิเว้าข้อยลาหลังก็ช่างเพิ่นบ่ได้มาหาให้เฮากินสิไปดิ้นรนเฮ็ดอิหยัง อยู่จั่งซี้ก็มีความสุขดีแล้วบ่ต้องไปแอ่วไปอวดไปองไปซิงไปสั่งแข่งขันกับผู้ใด อยู่ไปก็บ่ได้
เฮากำลังอันซอกเก็ตแล้วเนาะปลาซ่อนปลาซ่อนเฮาเว้าในคลิปตัวน้ำพิษเด้อป้ายังก็เฮาเว้าปลาสะโด
ปลาสะโด
เออเฮาเว้าพิษเออทุกคนป้ามาเบิ่งไกลๆนี่ซอกเก็ตเออครั้งแรกเลยแหละสิได้ต้มปลาคอนี่ก็นี่แหละเวลาเซาะขี้ใครที่เคยเห็นแล้วก็เนาะหัวเฮาเลยหัวแล้วเฮาเฮ็ดบ่เป็นเออหัวกับหัวเนาะเฮียนไว้แล้วอ่ะบ่เฮียนสิเป็นเนาะมาได้ไหมจันออดมาได้ไหมว้าวสบายดีเบิ่งทางสุรินทร์เจ้าเป็นจังไดคนที่คนที่ว่าเจ้าขี้เราในมือนั่นตอนนี้เป็นลุงแดงแล้วเด้อ
นี่เรามีปลาไทยมันจะหอมนี่ปลาแซ่บมันตก
เออ
เมื่อกี้
สบายดีสบายดีทุกคนมาเด้อมากินต้มปลาขอเด้อ
ปลาแซ่บมันตกแม่แก้วได้
ปา
ซาสุรินทร์ไหม
ทางสุลอกสุรินทร์
รีโวมาเด้อมากินต้มปลาขอน้ำพอเด้อ
ขึ้นฮอดลูกทางหน้าบ่
กินหอดอยู่จังน้อยเว้ย
มาเบิ่งไกลๆเบิ่งฮัมนี่นี่ป้าปาดมวนแห่งนี่
คักเด้
ป้า
ขาดแต่หมดแดงก็เอาหมดแดงอีกจ้ะนะ
พูดแบบนี้แหละ
ต้มส้มใช่ไหมน้ำต้มส้มบ่
อยู่บ้านนอก ต้มส้มปลาคอนี่มีดก็เข้าคักอะไรนี่ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะผมว่าเนาะแม่ในนี้รู้แหละนี่ไปหาเองมาเห็ดกินเอง
ครั้งแรกหรือครั้งแรก
คิมิโนโตคิโอคิมะอิชิมะอาปิเปอร์ครั้งรักครั้งรักละหนึ่งป้านี่เนาะผักแห้งอะไรบ่แสบก็ว่าแสบได้เด้อ
อ๋อแซ่บแท้แล้วเป็นไง
ป้าต่อ
นี่ที่เขาปรุงปลาแดกบ่ใส่แล้วบ่ต้มนี่เนาะต้มส้มนี่บ่เกี่ยวได้เนาะปลาแดกเนาะ
บ่เกี่ยวกับบ่เกี่ยวกับแคลแม่งได้
บ่เกี่ยวกับแค่แม่
อืมนี่
โอ้ต้มเป็นขาด
ใส่เองกินเองนักเลงพ่อ
ถึกท่าและห้าโตอยู่ทุกคน
พ่อเนาะเฮ้ยสำนั้นเนาะ
เรียกได้แล้วนี่เพิ่นเนาะเขาอยากอยู่ยามมันเนาะ
เฮาเห็ดอันน่ะอ้อมมือซื่อเนาะ
เฮ็ดลิ้น
เฮาอ้อมมือซื่อแล้วก็เลย
ไม่เฮ็ดลิ้นเนี่ยก็ตั้งใจไปให้แต่ว่ามันได้อยู่ซื่อเมื่ออยากเข่ามากก่อนหิวเข่าเลย
อาใส่หัวสิไข่นำบ่
เออ
เอาบ่หัวสิไข่ใส่หัวคาอะไรพ่อเนาะ
ไข่แล้วพอแล้วนะ
ในว่าสวนเอาดิเอาบ่ได้ไปเอาให้
บ่เดี๋ยวใส่เบิ่ง
เอาโลดเฮ็ดกิน
เออบ่ต้องเสิร์ชเฮ็ดเองโลดมายุ่มมายะ
เทียมก็ใส่แล้ว
เทียมใส่ก็ได้
มันจังหอม
ใส่ได้ป่าผัดเอาป่าใส่ก่อนบ่นี่นี่หางหมูแดง
ใช่เอาลงไม่ป่าฮะ
ปอสูงอันเทว่าได้บ่นี่
ถ่ายให้มันฮะมันเอาลงป่าฮะเพิ่งไปเอา
เออนี่นี่ ตาขึ้นเอาไป
ใส่
เน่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 ขึ้นเอานี่
ขึ้นทางได้
โดดกองลงมาดูเออ
เครียดแล้วก็ไปใส่มึง
ดึงทุดลงมาโลเออดึงเบิ้งมานี่
หัวดึงมันก็หูก็แหละ
เบิ้งไงสิ
ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอานี่
เจ้าเห็นเลย
หักหักลงมาเนี่ยใส่คุใส่นี่
หาหมูแดงก็ทั้งหยากหมูแดงก็อยู่ในเลยน้ำซานเลยใช่เจ้าเห็น
มึงก้อนนี่
เออหักเลยนี่
นี่ตาหักเอา
เนี่ยฮะ
นี่นะบ่นี่
อันนี้งาใหม่
ทั้งหัวนี่
เออเออตัวเทิงอีกตัวเทิงตัวเทิงเออ
เอามา
เอา <laughs> มือส่งต่อก็คืออาจารย์ออดร้อยสี่ <laughs> พอตัวแล้วทุกคน
โอ้ทำมาข้าวทั้งหมด
โอ้อาจารย์ไฟจนอาจารย์ไฟบูดจะสะอ้อน
ทั้งส้มทั้งหมดเลยเอ้ยทำมาข้าวทั้งหมด
พอตัว
ปลาขัก
บ่คิดว่าสิโตสิใส่ได้บัดนี้
ปลา
แต่ก่อนสิโตเป็นลักยอบสูง
บ่มีดอกคลิปก็มีใส่เองรู้แล้วเป็นตาแสบลีนี่
ตอนย่างมาเที่ยงย่างมาตอนเที่ยงครับ
ยามทันเทียนทึกแหละ
พอเข้ามาย่างมาถืออีแหละตลกแห่ง
โอ้แบบว่ามันมันแดดแน่นะ
หมอคันเหงื่อเขาไล่เนี่ยหันให้ไล่ไล่กว่านั้นเนาะ
ขี้ขานสอนเหยื่ออะไรก็มาเลยซะ
เหงื่อบุมีกับ
ว่ายังย่ามกลับอีกสะอ่อนอะไรก็เศร้าเลย
เหงื่อบุมีก็ยังเหงื่อตัวบุมีก็ยังมี
เหยื่อบ่มีก็ยังมีเหยื่อบ่มีก็ยังกินป่านะกินปลาเข่งมันกินปลาเข่ง
ครัวแห้ง
เออเนี่ยทุกคนแล้วจากนี้ให้อาจารย์ไพบูลย์กับอาจารย์ออดลอยสีซิม
โอ้
เออมีทั้งปลาปิ้งมีทั้งปิ้งปลาปิ้งเอาเนาะ
ไฟแห้งอะดิ้
โอ ไฟแห้งพอเนาะเชฟอันนั้นเนาะเชฟกุ้งหน้าดึงดาวเนาะกับเชฟตาไส้ห้ากับกุ้งหน้าดึงดาวอุ้ยเฮ็ดเองกินเองโล
โอ้ตะคอไม่ค่อยวะสกิ
ปลาต่อ
เจ้าเขาหิวเขาแห้งหรือเปล่า
หิวข้าวอะไรบ่ได้กินข้าวแต่เช้า
วันนี้เข้าสองสัปดาห์
ก็ก็ก็ <laughs> สองสัปดาห์เบิ้งต้มปลาคอนี่กินแบบวัยรุ่นวัยรุ่นกินได้ฮะเออมันแห้งโพดบ่
มันสิล่นจะได้เขาอยาก
ปลาจะเปื่อยเนาะ
ยังว่าล่น
ต้มอันน่าแห้งโพดเนาะตาเนาะ
อะไรเขาอยากตัวบ่ล่น
เปื่อยแล้วอันนี้
อย่ามัน เปื่อยแล้วมันจังขักนี่มาไก่เบิ้ง
ไอมีมูจิโตะ
เฮ็ดเองกินเอง
มาจะต้องคนบ่
นักเลงอะไร
อะไรจะคนมันมันก็
นักนักเลงเกิน
ขาดมันแหละโอ้
นาเขาก็บ่คนเท่านั้นนะ
แห้งคนแห้งขึ้นได้
เฮ็ดหาเองกินเองนักเลงพอ ตักจากเทื่อนี่
ตักรถเลย
อืม กินเองรู้แล้วนี่ ยืนกินโลแบบทหารโล
น้ำเสร็จเลย
เอาน้ำใส่เบิ้ง
พอหอนนะนี่
ตักเอาลงเบิดโลนะ ทีเดียวโลนะ เออ
จบโอ้โต โอ้โห
ออกก่อน ปลาตัว
มองก็ได้
อืม
โอ้ตัวแดกอะไรกินเลยเลยกินเลย
ต้มส้มปลาสอด
โอ้ตัว
เอาเบิ้งคุง
เอ้ยมาไหมอะไร อะไรมาเลย
ไผซิมก่อนใครจะเบิ้งเบิ้งกูซิมก่อน
กินก่อนบ่คือยางก่อนได้
เบิ้งเบิ้ง
เป็นไง
ยังบ่ทันกิน
<laughs>
ปลา
เป็นอะไรวะ
ใครจะกินก็กินเถอะกูคนกูคนหนึงไม่กิน
เอาคือว่า
<laughs> แสบโพดเอาเบิ้งด่ากินเบิ้งจ้ะ
ซิมนุตาซิมนุตา
สดแบบ แบบเส้นลังนะ
โอ้ยเจ้ากระสม
โกโก้
นี่ป้านี่
เบิ้ง อืม อืม
มาปากกูเลย
แซ่บบ่
ให้
เปะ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 
อืมโดด
อืม เบิ้งสด นี่พี่น้อง
มีคนเอาแล้วเนี่ย
ไป
จ้อง
<laughs> ปลาขักไอ้
โอ้เจียวเนี่ยชมได้ใจเลยว่ะ
สมในใจเลยวะ
อืม
สดขักแห้งเลย บุกินบ่
กินปีกเหรอ
บ่ละสิกินแล้วกิน
เอาเลย
บุกินแล้วมาถ่ายแนว
อะไรมอนี่เห็ด
สมมะลิต้มสมปลาคอเนาะ อืม ใส่จะข้ามหัวนะ เห็ดเองคิดว่าชี ชีตำหุง ปีกป้าเนาะผัดหวาตบเอา
ต้มไม่แสบแสบอะไรต้ม
กระแสบแล้ววะ
ในสุดน้ำ
แซ่บกว่าปิ้ง
อืม
ไม่แห้งแห้งเลย
โคตรชม โคตรชมก็โคตรแซ่บ
หิวเขาเว้ย
อืม
แบบนี้เหรอ
อเมนะติ มีทานติ
ปลา
บ่ไหวบ่
อืม มามามา อืม เฮ้ยเองกูเองเหรอ
อืม ลวกปากไป
แสบไปเลยเนาะ
ปากมันตั้งถึกเลยป่ามั้ย
ไม่ได้ว่าเอาแล้ว บ่แสบไปแสบแล้วนะ ส่วนอะไรไปต้มกินเอง
เนาะ
อืม ไปหาก่อน
อืม
อืม
<laughs> เอาลง
เคยบูชาตัวมึงเหรอปะ
อืม จนหน้าดำตาแดง ดึกเลย
อืม
ขวดเพชร
เหือแตกเหือแตกยากนะกินน้ำได้เนาะ
อยากเลยฮะ อ๋อดอก
แสบดี
หอนหอน
ผมใช้น้ำได้เองจะต่อ
หอนหอน น้ำเขาดีคน
เบิ้ง เอากะมันเอาก่อน
ปลาตัวใหม่เลย
ผู้ที่พาป้าเผาเลย
สวยงามนะฉันน่ะ
อะไรทุกคน แสบได้ นี่แหละ ไปหามาแล้วก็เห็ดกินเนี่ย
เห็ดกินเอง
มันก็ชุดนี่เลยเอาอีกนะ สดโกโก้นะจำบังไฟแซน สดไปแห้งมัน
ปลาหมูแดง เบิ่งป่าครับผม
อะไรทุกคน
คนกระเพาะมันบ่
วันนี้มีปิ่งป้านะบิ๊กผอมเบิด
ของเตะมั้ย
ป้า นี่นี่เขาบ่ได้เอิ่นคนหาสาวกินคำได้
งามมันเลย คือว่า
หาสาวกินเที่ยง
บ่หาคำฉัน บ่หาคำฉันดิ
เออบ่หอดคำสับโอ้ยเนาะไปสิหอดคำเป็นบ้าบ่
บักอันนี้บ่ได้คิดไปขี้ไก่ได้มัน
คือว่าซะ
ขี้มาเลยโลด
เออมึงเรียนจักเถื่อเลย
สามทีเลย
เรียนให้เขาจำบ่
อืมเอาลิ้นให้มันคาเมล่าไป
นี่แหละทุกคนปะโตมานแห่งอันนี้ตาชายห้ากับกุ้งหน้าดึงดาวแล้วก็ pherng akoy ปะโต คักอะไรนี่ปิ่งปลาคอนี่เนาะ
มัน
สดอีกลูกจากบาทหนึ่งเห็ดโกโก้เบิ้งดังๆเด้อ
โกโก้แล้วโกโก้
โกโก้โกโก้เห็ด
นี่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 
สูบนะเออนี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ยังไงนี่
หัวขา เบิ้งเด้อ
หัวขานี่กะ
สดโกโก้เด้อ ตา
โกโก้สมังไพ่แซนติ
เออเออสับบักไฟเซน
นี่นี่นี่
อ่ะเบิ้ง
เฮ้ยได้กะอย่าให้มันเห็นลูกคนกูละพ่อนี่นี่
เออเออมวนงามอะไรมวนงาม
บ่บ่ได้ลงบ่ได้ลงคลิปติบ่ได้คลิปลงตินี่
เออบ่ได้ลง อืมตา
ปะโต
นี่นี่นี่ไม่นี่เฮ็ดเบิ้งจากบาทหนึ่งคือสองเสียนหลังเด้แต่เฮาบ่คือเสียนหลังดอกเนาะ
ชมมาเลย
อันนี้เสียงพึ่ง อืม นี่ <laughs> กินอันนี้บังไพ่ยังอันนี้บังห้าพัน
ของไพ่หมื่น
เออ
จุละหายติ
เออ อืมสมคักอะไรแซ่บบ่ได้บ่ได้เฮ็ดเอาได้อันนี้หิวข้าวก็พอแล้วเนาะ
เรากินข้าวสองมื้อละ
อืม บ่ได้หาเช้ากินค่ำหาเช้ากินเที่ยงอันนี้ ปลาตัวมาเองเฮ็ดเองบ่ต้องว่าแม่เจ้ากินหยังข้าวกับหยัง เฮ็ดเองแล้วแหละ
จบ
อืม เฮาก็กินกินเองมวมเอามวมเอาเนาะ เพราะว่ามันเป็นหยังมันแซ่บ
อยู่ข้าวแน่ก่อนมันกัน
หิวข้าวก็แม่น ปลาตัวบรรยากาศอยู่บ้านเฮาก็นี่แหละ อยากได้ของกินก็ต้องออกไปทงไห้ทงหน้า
ง่ายๆหนึ่ง
หรือว่าข้าวปอกข้าวปลาง่ายๆนะ ง่ายหมดทุกอย่างนะถ้าเป็นพวกเฮาอ่ะ
บ่ต้อง อืมง่ายเบิด
เออ
แต่เขาทำบ่ง่ายเอ้ยบ่แม่นแล้ว
อันนั้นมันผู้เช้าแหละ
โอ้เนาะบ่แม่นนะ
อ้าวเด็กก็ไล่น้องไก่ก็ไล่มื้ออื่นบ่ฮู้เฮาสิเฮ็ดคลิปหยังเนาะฝากติดตาม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนาะสดอีกครับ
อีก
โอ้ สดยาวๆดูเห็ด เห็ดยาวๆแบบ
ข้างกลางแทงคอนี่บ่แปลก
แซ่บแซ่บแซ่บ อุ้ยสุดยอดไลน์พี่น้องเอ้ยมาหอดกันนี้เฮาก็สิปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กด
แค่ละ
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปต่อไปหั่นแหละเฮาก็เฮ็ดให้เบิ่งว่าป้านี่เขาเอามาเฮ็ดหยังที่แท้พวกเฮาก็ต้มส้มแล้วก็ปิ้งป้าเนาะมากินข้าวนี่แหละข้าวเหนียวเนาะ
เยอะเยอะ
ข้าวเหนียวติ๊บติ๊บใหญ่บ่แม่นติ๊บน้อยเออ
เบิดอีกเต็มใหญ่กะ
ข้าวเหนียวเย็นๆบ่แม่นข้าวเหนียวร้อน
เออ นี่แหละพวกเฮาโอ้ยอันนี้หมอป้าอัน
บ่แม่นแล้ว
บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นหมอป้า
คิดว่าหมอป้าเนาะหมอป้าทำลายคักอะไรเบิ่งคลิปเราทั้งตลกทั้งอยากอนาถทั้งหัว มวน อะไรบายบายบ้าง ว่าผิดพลาดประการได้ก็ขอโทษขออภัยเด้อ
บายบาย
บายบายต้า
ตาชายห้า
ปุกหน้า
ดมกาวเอ้ยบ่แม่
ดึงดาว pherng akoy บายบาย แสบๆสวดๆพี่น้องเอ้ยกินเพียงปลาคอมาให้เบิ่งดอกมันแสบโพด
โอ้งอนละ
ป้าหมอนี่มอมหัวเลย
งอนละ
หมักหัวเนาะ
เอาเนี่ย
แสบบรีบ่ได้ไปตัว